สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอกันครั้งแรกก็รู้ว่าเขาชอบ ปอย ตรีชฏา เล่าความรักในอดีต โอ๊ค ภควา คือพรหมลิขิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ต้องบอกว่าเป็นพรหมลิขิตจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวมากความสามารถ ปอย ตรีชฏา กับโอ๊ค ภควา หงหยก ทายาทร้านอาหารดัง และโฮมสเตย์สุดชิคของเมืองภูเก็ต ซึ่งหลังจากที่ปอย ตรีชฏา ได้เปิดตัวลงใน Facebook หลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ล่าสุด ปอย ตรีชฏาไปร่วมรายการแฉ ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ว่า เป็นเหมือนพรหมลิขิต เนื่องจากเธอกับแฟนหนุ่มนั้น จริงๆ รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เพราะจริงๆ แล้วแฟนหนุ่มของเธอคือพี่ชายแท้ๆของเพื่อนสนิท แต่ก็เห็นหน้าผ่านกันไปมา ไม่ได้รู้สึกชอบกัน กระทั่งต่างคนต่างโสด จึงได้มีโอกาสสานสัมพันธ์ ส่วนเหตุผลที่ทำให้ปอยประทับใจหนุ่มโอ๊คนั้น เป็นเพราะว่าเธอมองว่าโอ๊คเป็นคนง่ายๆ ไม่ซับซ้อนในขณะที่ตนเองนั้นเป็นคนซับซ้อนกว่าเยอะมาก ดังนั้นจึงเป็นเหมือนการเข้ามาทำให้ชีวิตของปอยง่ายขึ้น โดยสาวปอยบอกว่าทันทีที่เธอพบหนุ่มโอ๊คก็รู้ทันทีว่าเขาชอบเธอ ซึ่งดูจากสายตาที่หนุ่มโอ๊คมอง นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เขาแสดงออกมา จนทำให้เธอรู้ว่าเขาชอบเธอ ดังนั้นเธอจึงมองว่ารักครั้งนี้เป็นเหมือนพรหมลิขิต เพราะจริง ๆ ต่างก็รู้จักกัน แต่ไม่เคยทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ